สวยมาก ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะคะ แต่ว่าอันนี้มันอยู่ข้างบนเนาะมันก็เลยไม่มีแต่ว่าเมื่อกี้เห็น เขียดนะคะ กระโดดลงไป อันนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนมุมนี้ค่ะ สวยมากมากจริงๆค่ะ ทุกคนคะอยากให้เห็นใกล้ๆ เดี๋ยวนะคะ ดูค่ะ ข้าวก็ออกรวงแล้วค่ะ ทุกคนกำลังถอดยอดเลยนะคะ ดูค่ะ โอ้โห สวยค่ะมากค่ะกำลังนะคะ ตอนกำลังตั้งท้องแล้วว่าออกพรรษานี้ก็กำลังจะถอดยอดออกมาอีกไม่นานก็คงได้เกี่ยวข้าวแล้วนะคะ โอ้โห ทุกคนค่ะดูค่ะ นาข้าวนะคะดูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ หลังจากที่แบบว่าฝนตกลงมาหนักๆนะคะ ทุกคน เขียวขจีขึ้นมาเลยค่ะ ยังกับเราเอาปุ๋ยมาใส่เลยนะคะ แต่ว่า <laughs> เดินมายังไม่เห็นผักบุ้งเลยค่ะ เดี๋ยวไปดู ด้านล่างก่อนนะ ตรงนู้นนู่นนะคะ ตรงนู้นค่ะนู่นด้านนู้นนะคะเผื่อมีเนาะ เจอแล้วค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าเราก็ คือเขา ท่านหน้านาแบบนี้นะคะ ผักบุ้งเนี่ยค่ะ สวยมากๆค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ จะเด็ดเอาแต่ยอดนะคะ ถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยค่ะ อยู่ในน้ำอย่างนี้ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน คือผักบุ้งนานะคะ จะเป็นสีแดงๆเนาะคือจะกรอบแล้วก็อร่อยมากค่ะ ถ้าเราไปผัดเนาะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงค่ะ ด้านนู้นมีไหมน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งลงเลงค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ ขอเก็บโอ้ยอดนี้สวยค่ะ นี่ก็สวยค่ะทุกคน แต่ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ให้ดูบรรยากาศบ้านทุ่งนะคะ ช่วงค่ำๆ สวยมากๆเลยค่ะทุกคนดูค่ะ อันนี้เป็นผักบุ้งนานะคะ เราก็เอาไปกินนะคะ ไปกินกับส้มตำหรือไม่เราก็ไปผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ เนี่ยไปดูทางนู้นก่อนนะคะ เดี๋ยวไปใส่ตะกร้าก่อนค่ะ นี่ค่ะตะกร้าของเรา ทางนี้ก็มีค่ะทุกคน ทางนี้ก็มีเยอะนะคะ เดี๋ยวนะคะ เอาออกก่อน เด็ดยอดนะ เอาแต่ยอดนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ในน้ำนี่คือจะแบบ กรอบมากเลยค่ะ มันจะ อุ้ยมีหอยด้วยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เห็นหอยไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ธรรมชาติค่ะ เห็นไหมคะทุกคนเห็นอะ นี่ค่ะ เหมือนเขาขึ้นมาตาม นี่ค่ะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ก็เยอะค่ะ เดี๋ยวนะ เราก็เอาไปแต่เฉพาะยอดๆนะคะ ถึงจะอ่อนเนาะ ก็อร่อยด้วยค่ะ หายไปไหนละ ยอดนี้ยาวมากเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ฝั่งนี้มีค่ะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะ อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่าค่ะ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ น่าจะพอแล้วล่ะค่ะ
ค่ะทุกคนเมื่อกี้พอดีโทรศัพท์ตกลงน้ำโชคดีหน่อยไม่เป็นอะไรเนาะ อันนี้แค่นี้ค่ะคนสวยงามมากเลยค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ผัดผักบุ้งกันค่ะ